มาแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้พามาชม SUV อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคันนี้ตรวจเช็คสภาพรถแล้ว 274 รายการนะครับพร้อมใช้แน่นอนมีใบเซอร์ให้ด้วยนะครับกับเจ้าตัว Cross 1.8 Hybrid Premium ตัวรองท็อปนะครับปี 2020 เลขไมล์แค่ 91,000 โลเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัวนี้แต่งล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับยางโตโยนะตัว Proxy นะครับผมปี 2024 นะครับได้เป็นตัวล้อแม็กนะผม NT ตัวนี้นะครับตัว NT03RR เลยนะครับได้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับผมสำหรับตัวนี้ภายในสวยงามนะครับผมสวยสดงดงามเลยฟังก์ชันตัวรองท็อปนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเห็นเลยนะอยู่ประมาณ 23 โลลิตรได้เลยนะครับ สภาพสวยนะออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ1,89,000นะครับราคาคันนี้อยู่แค่ 600,000 เท่านั้นเองนะฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 12,000 เท่านั้นเองนะครับไม่รอช้านะครับเดี๋ยวพาไปชมคลิปเต็มของเจ้าคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่องรถครอบครัวมือ2โอจัดให้ในวันนี้นะครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกับเซลล์โอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผมแล้ววันนี้นะมาอัปเดตนะครับ SUV รถครอบครัวที่น่าใช้อีก1คันเลยนะครับผมเพิ่งมาใหม่สดๆเลยนะครับสำหรับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมเลขไมล์น้อยๆนะครับต้องมาดูเป็นคันนี้เลยสำหรับวันนี้พามาชมนะครับที่สาขาเสรีไทย 68 ของเรานะครับผมอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับผมใครสนใจนะอยากมาดูนะครับคลังรวมรถมือ2สต็อกมากกว่าเกือบพันคันนะต้องที่นี่ที่เดียวเพชรยนต์รถมือ2นะครับแล้ววันนี้เรามาดูกันนะผมสำหรับ Toyota Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium นะสำหรับตัวนี้ได้เป็นรองท็อปนะครับปี 2020 นะรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวเลยนะในเล่มนะครับผมแล้วก็ได้เป็นสีนี้ไปใช้งานนะครับซึ่งได้เป็นสีตัวพิเศษนะครับสีเทาฟ้านั่นเองนะไม่ค่อยได้พบเจอนะครับตามท้องถนนเลยนะสำหรับคันนี้สีสวยนะครับรองท็อปนะคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนอยู่ 11,000 12,000 เท่านั้นเองนะครับออกห้างป้ายแดงราคาคันนี้อยู่ 1,89,000 นะครับแต่วันนี้นะเพชรยนต์ขายอยู่ที่นะครับ 679,000 บาทนะสำหรับราคาค่าตัวคันนี้นะครับหายไปแล้วนะกว่า 400,000 บาทเลยนะครับผมรถบ้านนะแท้ๆเลยนะครับ คันนี้สวยนะคันนี้สวยแน่นอนนะครับมาพร้อมกับแต่งองค์ทรงเครื่องด้านในด้านนอกนะครับบอกเลยว่าไม่ได้ดูเท่ไปเกินนะครับผมแต่ดูมีความนะเรียบหรูนะผมบางๆนะครับแล้วก็มีความทรงสปอร์ตนิดหนึ่งนะนี่ตัวนี้นะครับมีล้อแม็กต่างๆทางเจ้าของเดิมแต่งมาให้แล้วนะครับได้เป็นตัวยางโตโยด้วยนะครับยางสภาพดีโครงสร้างเดิมๆนะครับตัวนี้มีการตรวจเช็ครถให้แล้วนะครับ274 รายการนะครับมีใบเซอร์ออกให้รับประกัน 5 ดาวของรถคันนี้ได้เลยนะครับจากทางนะ Inspection นะครับจากชิคนะมาตรวจให้เลยนะครับนำเข้าจากเยอรมันมีใบเซอร์ให้แล้วนะครับ ใครสนใจนะดูคลิปนี้จบอยากได้คันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะผ่านเบอร์โทรด้านล่างได้เลยติดต่อผมเซลล์น้องโอเพชรยนต์ได้เลยนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ช่องนี้ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อมาด่วนๆนะสภาพสวยๆแบบนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์น้อยๆแบบนี้ นานๆทีจะมีเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Cross ตัวนี้นะได้เป็นตัวรองท็อปนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยนะครับ ไฟ daylight นะมีให้นะครับตัดหมอกก็มีเช่นกันนะครับตัดหมอกด้านล่างมีนะกระจังด้านหน้าต่างๆนะครับของเดิมโรงงานโลโก้นะครับผมเป็นโตโยต้าแบบสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับตัวนี้บ่งบอกสัญลักษณ์นะครับผมของเครื่องยนต์ไฮบริดนะถ้ามีสีฟ้าแบบนี้ต้องเป็นตัวไฮบริดโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ในส่วนของ ฝากระโปรงนะครับผมของเดิมโรงงานนะเหลี่ยมสันคมตัวรถนะครับอยู่ครบไม่มีลักยิ้มไม่เห็นนะตรงฝากระโปรงนะครับ ด้านข้างตัวรถเช่นกันตรงแก้มต่างๆนะครับของเดิม นี่ร่องรอยเบียดฟุตบาทต่างๆนะครับไม่ค่อยมีให้เห็นนะสำหรับคันนี้นะครับถือว่าดูแลดีมากนะสำหรับตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมคาดว่าจะอยู่แถวแถว ชลบุรีประมาณนี้นะครับผมซึ่งเขาดูแลรถมาดีมากนะครับกระจกหน้ายังเดิมเลยนะครับกระจกหน้ายังเดิมแท้ของศูนย์นะครับผมตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับป้ายภาษีหน้ารถตัวนี้นะครับผมหมด69นะ คาดว่าประมาณเดือนมิถุนายนนะครับผมแล้วก็ตัวรถให้แล้วนะครับผมมีสติกเกอร์จากทาง Inspection นะครับของชิคตรวจมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเหลี่ยมสันโคมด้านข้างตัวรถนะครับผมตัวนี้ของเดิมโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับส่วนด้านล่างนี้ไฮไลท์เลยคุณพี่นะได้ดิสเบรกนะครับสี่ล้อตัวนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับผม ของตัวนะน่าจะตัว NK นะครับผม เบอร์นะตัวนี้นะครับ NT03RR นะครับสำหรับล้อแม็กตัวนี้ได้เป็นแม็กสีเทาเมทัลลิกนะครับขอบ 18 เลยนะ โอ้โหล้อแม็ก4เส้นตัวนี้นะครับราคานะโอ้โหเอาเรื่องแน่นอนนะครับมาพร้อมกับยางโตโยนะครับผมตัวนี้นะตัว Proxy นะครับปี 2024 นะครับเบอร์ยางด้านนี้เลยนะ ในส่วนของเบอร์ยางนะครับผม 225/50R18 ตัวนี้นะครับโครงสร้างยางต่างๆหน้ายางนะครับ ยังอยู่ครบนะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะสำหรับตัวนี้นะครับมีติดล้อแม็กมาให้นะครับภายในก็มีแต่งนะมีแต่งมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับตามสภาพนะ การดูแลรถดีมากนี่ครับนี่ด้านข้างตัวรถนะไม่มีร่องรอยลักยิ้มไม่เห็นนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมไฟเลี้ยวมีให้นะ blind spot monitor ที่กระจกมองข้างก็มีให้เช่นกันนะครับ นี่ด้านข้างตัวรถนะเหลี่ยมสันต่างๆนี่ครับผมล้อแม็กสี่ล้อเลยนะครับ ในส่วนของภายในตัวนี้นะครับผมสภาพสวยงามเช่นกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับพรมนะตัวนี้นะลูกค้าติดพรมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับด้านล่างนะเป็นสีดำนะครับตะเข็บสีแดงสวยๆงามๆตามตรงสไตล์นะครับผมแล้วก็โครงสร้างของตัวรถนะครับ น็อตเสาบีนะครับนี่ไม่มีไขไม่มีแกะนะครับแผ่นเพจตัวนี้สีเดิมๆนะครับไม่มีทำสีนะผลิตปี 2020 โดยตรงนะครับผมสำหรับตัวนี้โครงสร้างเดิมๆแน่นอนสปอนเม็ดอาร์คนะครับผมยางขอบประตูต่างๆนะครับนี่ คุณพี่ดูนะครับของเดิมทั้งหมดนะตัวนี้ไม่ได้โป๊สีไม่ได้ทำสีมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสีเดิมแท้ของศูนย์นะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นสีพิเศษนะครับ โอ้โหคาดว่าหาได้ยากแล้วนะทุกวันนี้นะครับผมแล้วก็ตามท้องถนนไม่ค่อยมีจริงๆนะครับที่จะได้ขับนะ ราคาดีด้วยนะครับภายในตัวนี้ได้เป็นเบาะแดงนะครับผมปรับไฟฟ้าคนขับนะได้เป็นเบาะหนังสีแดงสวยงามนะครับผม แดงสดๆแบบนี้นะครับตามสไตล์ของตัวรองท็อปและตัวท็อปนะครับซึ่งราคาตัวท็อปออกห้างป้ายแดงนะครับจะต่างกันแค่ 100,000 นะครับแต่เพชรยนต์ก็ราคาต่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้ตัวท็อป มีเหมือนกันนะเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆนะครับในช่องได้เลยมีรีวิวตัวท็อปอยู่แล้วก็ตัวท็อปอีกเช่นเคยนะครับมีอีกนะตัว GR Sport ก็มีเช่นกัน ยังว่างอยู่ด้วยนะครับเลขไมล์แค่ 80,000 ส่วนคันนี้วันนี้พามาดูคันนี้นะครับ5482เลขไมล์ 91,000 โลเท่านั้นเองนะครับกับราคา 679,000 บาทถือว่าราคาดีนะครับผมแล้วก็ใครกำลังสนใจอยากได้ครอสไปใช้งานนะครับผ่อนอยู่ 11,000 12,000 เท่านั้นเองตลอดสัญญาแน่นอนนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับไฟท้ายเดิมโรงงานนะโลโก้ Corolla Cross นะครับอยู่มีให้นะโลโก้ไฮบริดนะครับป้ายทะเบียนนี้ได้ไปเลยนะครับ5482 พร้อมกล้องถอย นะครับของเดิมโรงงานมีให้นะส่วนฝาท้ายตัวนี้นะครับ เปิดให้ชมเป็นระบบเปิดอัตโนมัติไฟฟ้านะครับ นี่สภาพสวยเลยนะเก็บของต่างๆนะครับตรงนี้เบาะด้านหลังพับได้นะครับผม นี่ตัวพรมต่างๆด้านหลังตัวนี้ลูกค้าเดิมคนเก่านะครับติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับการดูแลรถดีมากนะสะอาดมากๆนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะตรงรางน้ำตรงนี้นะครับ น็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขยับเลยนะ โครงสร้างต่างๆของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผมสำหรับคันนี้ ใครกำลังสนใจนะครับอยากได้ครอสสีนี้ไปใช้งานนะครับ อยากได้เป็นไฮบริดด้วย หรือว่าใครไม่อยากได้เป็นตัวท็อปนะครับแค่อยากได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเพราะว่าประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆนะหายห่วงแน่นอนได้ตัวนี้ไปนะครับ 679,000 บาทเท่านั้นนะครับผมได้ตัวล้อแม็กไปแล้วนะครับ ล้อแม็กราคาก็เป็นหมื่นแล้วพี่ ราคาไปแต่งเองก็เป็นหมื่นแล้วตัวนี้ติดมาให้นะครับพร้อมจบในราคาเดียวแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับผมว่าภายในตรงนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะครับ สำหรับด้านในนะครับผมพวงมาลัยหนึ่งเลยได้เป็น multifunction นะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงนะ cruise control มีให้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ BSM นะครับผมตัวนี้ระบบ Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนมุมอับมีมาให้นะครับที่กระจกมองข้างนะ เปิดทำงานอยู่นะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ 91,000 กับอีก 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเลขไมล์ยังน้อยอยู่นะครับกับปี 2020 นะครับ จอกลาง touchscreen กล้องถอยนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับตัวนี้ Honda ขออภัยนะครับ Toyota มีมาให้นะครับ ของเดิมแท้ๆของศูนย์นะครับ Air Auto ปรับอุณหภูมิ 2 ฝั่งนะครับมีมาให้นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย EV Mode นะครับผม Drive Mode ต่างๆ มีมาให้เบรกมือนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ เบรกมืออยู่ด้านล่างอยู่ซ้ายมือเหมือนคลัตช์นะครับผมเวลารถเป็นเกียร์ manual นะครับ นี่แป้นเบรกแป้นคันเร่งต่างๆนะครับผมตัวนี้ไม่มีช้ำเลยนะโครงสร้างเดิมๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกุญแจตัวนี้นะครับเป็นแบบกุญแจ smart keyless นะครับผมมีกุญแจสำรองให้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับเรียบร้อยดีไซน์เบาะหนังนะครับสีแดงสดแบบนี้เลยนะครับปรับไฟฟ้านะตัวนี้ Airbag นะครับผมตัวนี้ได้ 7 ใบแน่นๆเลยนะครับสำหรับโครงสร้างของตัว Cross Hybrid รองท็อปนะครับนี่ที่นั่งด้านหลังก็สวยงามสวยสดงดงามนะครับได้เป็นสีแดงสวยงามเหมือนกัน นะแอร์ด้านหลังมีให้นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับผมหนึ่งเลยที่จะได้มานะครับกล้องรอบคันนะหลังคาสนูปนะครับผมตัวท็อปจะมีนะหรือว่าตัว GR Sport ก็มีให้นะครับ ฟังก์ชันไม่ค่อยต่างกันนะฟังก์ชันด้านในก็ไม่ค่อยต่างกัน แล้วก็ในส่วนเครื่องยนต์นะครับเหมือนกันเดะเลยนะต่างกันแค่ราคานะครับแล้วก็ฟังก์ชันนิดหน่อยเท่านั้นเองใครอยากได้นะครับอยากได้ที่ราคาไม่แรงนะครับผม rate ผ่อนไม่เป็นภาระมากนะครับ มาดูรองท็อปก็ได้พี่มาดูคันนี้เลยนะผมแนะนำนะครับมาดูคันนี้เลยนะจบแน่นอนนะครับแต่งครบแล้ว ฟังก์ชันครบแล้วรถบ้านมือเดียวนะครับผมเลขไมล์แค่ 91,000 โลเท่านั้นเอง ราคา 600,000 ผ่อนอยู่ 11,000 12,000 เท่านั้นนะครับขอรายได้ขั้นต่ำนะครับผม 30,000 ขึ้นไป นะ25,000 30,000 ขึ้นไปก็เป็นเจ้าของได้กับเจ้าตัว Cross นะ 1.8 Hybrid Premium คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับว่าเครื่องตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาชมต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า Cross ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับผมแล้วก็ตัว warranty ศูนย์นะครับตัวนี้โครงสร้าง warranty ตัวรถนะครับผมหมดไปแล้วแต่แบตเตอรี่ตัวนี้ยังอยู่อีกประมาณ 4-5 ปีนะครับผมยังอยู่ของศูนย์นะครับผมสามารถเข้าศูนย์ได้เลยนะสำหรับตัวโครงสร้างเครื่องนะครับตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับผม122 แรงม้านะครับ สภาพสวยนะสำหรับคันนี้นะครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะตัวนี้นะครับทำงานควบคู่กันประหยัดน้ำมันนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันค่าใช้จ่ายต่างๆแน่นอนนะครับ ประหยัดน้ำมันไปจนถึงนะ20 กว่ากิโลลิตรเลยนะครับ นี่น็อตต่างๆนะครับผมไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆทางเพชรยนต์เราดูแลให้นะครับเช็คค่าแบตต่างๆให้หมดทุกอย่างเลยพร้อมกับการตรวจรถนะครับ โครงสร้างต่างๆเดิมนะครับคุณพี่ดูนะด้านหน้าหม้อน้ำนี่ครับผมเดิมๆนะคานตรง นะคานตรงเลยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มี ร่องรอยการ ทำอะไรเลยนะครับ นี่โครงสร้างด้านข้างนะครับน็อตเดิมๆสปอตเม็ดอาร์คเดิมนะครับน็อตด้านในน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะนะครับ สภาพสวยๆนะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับผมเวลารีวิวนะตัว Cross นะครับอยากให้ดูน็อตด้านในนะครับ นี่น็อต2ตัวด้านในนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะสำหรับตัวนี้ซึ่งมันจะเชื่อมกับคานหน้านะครับเชื่อมหมดเลยนะสำหรับตัวนี้ถ้ามีรอยแกะทีเดียวนะ คานน่าจะเปลี่ยนนะครับตัวคานน่าจะเปลี่ยนน่าจะช้ำมานั่นเองอ่ะให้ดู2ฝั่งเลยนะครับ นี่สำหรับตัวน็อตด้านในนะอ่ะ นี่ตัวน็อตด้านในนะครับจะมีนะนี่ตัวนี้นะครับรอยต่างๆ ของ QC Toyota นะครับยังอยู่ครบเลยนะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับผมใครกำลังสนใจกำลังหา Cross ไปใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน 679,000 บาทนะครับผมคือราคาของเจ้าตัวรองท็อปคันนี้นะครับผมได้เป็นสีเทาฟ้านะตัวนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับผมนะเจ้าของเดิมติดมาให้นะครับเป็นสีเทาเมทัลลิกสวยๆงามๆนะครับซื้อเองเป็นหมื่นแน่นอนนะครับหลายหมื่นเลยประมาณ 20,000 ได้เลยนะครับผมแต่คันนี้จบในราคานี้เลยนะครับ 679,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 11,000 12,000 เท่านั้นเองนะครับสนใจอยากฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยพิเศษมีมอบให้นะครับแล้วก็ไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้เช่นกันนะครับผมหรือว่าอาชีพใดๆนะครับผมอยากออกรถตอนนี้นะครับสามารถ โทรมาสอบถามได้เลยหรือว่า add ไลน์มาสอบถามขอคำปรึกษาได้เลยตอนนี้นะครับสนใจติดต่อหาผมเบอร์โทรนะ 0886513730 นะครับหรือว่า add ไลน์ได้เลยติดต่อเซลล์โอเพชรยนต์ได้เลยนะครับใครสนใจอยากมาดูรถตัวจริงมาได้เลยนะครับที่เพชรยนต์รถมือ2สาขาเสรีไทย 68 นะครับ มีนบุรีกรุงเทพมาไม่ถูก add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่ง location ให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูมาทดลองขับคันจริงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมรถครอบครัวมือ2โอจัดให้นะครับขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับผมขออนุญาต ฝากกับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจดูคลิปนี้จบแล้วอยากได้โทรมาหาผมได้เลยนะครับไม่ต้องคอมเมนต์
เอ้ยโชว์เพจได้
โทรมาได้เลยจะได้รู้เรื่องแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ล้ออะไรนะพี่
ไปก่อนสวัสดีครับ